สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอ่านไพ่ทาโร่อีกแล้วนะคะ วันนี้มาเช็คดวงความรักรายสัปดาห์กัน คลิปนี้เป็นคลิปคนมีแฟน มีคนคบมีคนคุย ชาวราศีกันย์นะคะ เป็นคลิปของชาวราศีกันย์ ความรักรายสัปดาห์กรอบการทำนายสัปดาห์นี้กำหนดไว้คร่าวๆที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม ก็เป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ชาวราศีกันย์อ๋อชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมนะคะสำหรับหลายท่านที่ถามเรื่องลัคนามา ลองดูก่อนก็ได้นะคะ ลองดูก่อนก็ได้ มันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ ต้องไป ซีเรียสในเรื่อง แบบนี้มากเกินไปนะคะ เราดูว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวของเราก็ได้นะคะ ถ้าบางทีชาวราศีกันย์เองที่ วันเกิดถูกต้องตามนี้เป๊ะๆ แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่การเปิดไพ่ในลักษณะที่เฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นก็ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เราดูสนุกสนุกก็ได้สำหรับบางท่านที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ เพียงแต่ว่าอย่าไปจริงจังมาก ชาวราศีกันย์นะคะ ที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุย หรือคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ดูได้นะคะ มีไพ่ของเรานะคะ กับไพ่ของเขาแถวบนแถวล่าง เหมือนเช่นทุกครั้งเนาะ อาจจะสลับกันแล้วก็อยากให้เน้นที่เรื่องราวมากกว่านะคะ เผื่อที่จะได้ นำ แนวทางการแก้ไขไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของเราเอง เอาละแถวบนนะคะ ชาวราศีกันย์ สภาวะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อัศวินถือเหรียญแปดเหรียญ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างนิ่งๆนะคะ ไพ่สองใบนี้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ช่วงนี้ของคุณเอง นิ่งๆแต่ถามว่านิ่งเกินไปไหม มันก็มันมันก็ไม่เชิงอะนะคะ เพียงแต่ว่ามันก้าวหน้าไปน้อย แต่ ไพ่สองใบนี้ก็บ่งบอกถึง ความมั่นคงของความสัมพันธ์ในระดับหนึ่ง ความมั่นคงความสัมพันธ์หมายความว่า สมมุติว่ามีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาในความสัมพันธ์ มันไม่ง่ายที่จะทิ้งไป มันไม่ง่ายที่จะเลิกราเพราะว่ารากฐานความสัมพันธ์ รากฐานในเรื่องของความรู้สึกก็ค่อนข้างดีพอสมควรนะคะ ก็จะมีปัญหาอะไรก็จะจะตัดใจยากนะ ต้องบอกว่าตัดใจยาก เพียงแต่ว่า ต้องบอกว่ามันมัน ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันยังไม่พัฒนาไปแบบรวดเร็ว ทีนี้ มีปัญหาอะไรไหมที่มันนิ่งๆ มีนะคะ มีเก้าดาบขึ้นมาเนี่ยปัญหาชัดเจนเลยว่าตัวชาวราศีกันย์เองคุณมีเรื่องต้องคิด คุณมีเรื่องที่วิตกกังวล คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่มีความสุข คุณไม่มั่นใจในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะตอนนี้ มันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง เอ่อ ไม่ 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 ยังไม่รู้นะว่าปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่เรื่องปัญหาให้อีกทีหนึ่ง แล้วทีนี้ ความรู้สึกของคุณเองตอนนี้มีราชินีพระจันทร์ The Hermit ชาวราศีกันย์คุณอาจจะคุยกับ ชาวราศีกันย์ด้วยกันเองนะคะอาจจะมีพฤษภกันมกรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือตอนนี้ความรู้สึกของคุณมันเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ละ มีบางสิ่งบางอย่างในใจมันลึกๆที่คุณรู้สึกถึงความไม่มั่นคงของความสัมพันธ์คุณรู้สึกเหมือนกับว่าจะเอายังไงดีกับชีวิตตัวเองมันเหมือนกับความสัมพันธ์มันมันณตอนเนี้ย ความสัมพันธ์มันนิ่งแต่ความรู้สึกของคุณมันไม่นิ่ง มันมีความไหวๆอยู่ข้างในอ่ะมีความเหมือนกับว่าคุณต้องมาถามตัวเองแล้วตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณคุณดึงตัวเองออกมาอยู่อยู่ข้างนอกแล้วก็ถามตัวเองว่ามันมันใช่หรือยัง นะคะ มันใช่หรือยังกับความสัมพันธ์ในตอนนี้ มันเหมือนกับว่าคุณเองก็ไม่แน่ใจว่า ว่ามันเหมาะกับคุณไหมคุณรักคนคนนี้จริงไหมคุณจะอยู่กับเขาไปตลอดไหมนะคะแล้วคุณมีความสุขไหมกับความสัมพันธ์แล้วมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองคุณอาจจะคิดกังวลมากจนเกินไปก็ได้นะคะไม่รู้ว่าปัญหาจริงๆคืออะไรแต่คุณคิดมากจริงๆนะคะคิดมากจริงๆ ทีนี้ ฝั่งแถวล่างเป็นยังไงบ้าง แถวล่างเนี่ย เอ่อเขา มีสองไม้เท้านะคะสองไม้เท้าคุณสองคนอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันมากในตอนนี้นะคะอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันหรืออาจจะ การสื่อสารกันทุกวันนี้เหมือนกับว่าอาจจะ ไม่ได้พูดกันโดยตรงอะค่ะไม่ได้พูดกันแบบแบบตัวต่อตัว อาจจะคุยกันผ่านโซเชียลประมาณนี้นะคะ ในในลักษณะนี้ มันเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้ใกล้กันแล้วก็เหมือนกับฝั่งเนี้ย สิบสิบไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเขาเหนื่อยนะคะ เจ็ดเหรียญก็เหนื่อย แล้วก็อยู่ในช่วงที่เขาพักเขาหยุดด้วยแฮงแมนในในในส่วนของคนแถวล่างก็หยุดมันเหมือนกับว่าคุณสองคนเอ่ออยู่ในช่วงหยุดกันหรือเปล่าเนี่ยอยู่ในช่วงเหมือนกับว่ามันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ห้าเหรียญของฝ่ายนี้ก็ ก็ไม่ไม่ไม่ได้สบายใจนะคะไม่ได้สบายใจมีความทุกข์ใจพอกันเลยนะคะมีความทุกข์ใจพอกันแต่มันเหมือนกับว่าเอ่อ ของคุณอาจจะคิดมากว่าคุณจะเอายังไงกันแน่แถวบนไม่มั่นใจนะคะบางสิ่งบางอย่างไม่รู้มันมีความลับบางอย่างอยู่ในใจด้วยคุณอาจจะไม่มั่นใจในความสัมพันธ์บางอารมณ์บางอารมณ์คุณอาจจะเหมือนกับว่าอยากไปต่อบางอารมณ์คุณรู้สึกเหมือนกับว่าความรักคุณลดลดน้อยลงไปอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันแถวบนนะคะ อาจจะคิดว่าความรักลดน้อยลงแล้วก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าจะไปต่อไหมแถวล่างรู้สึกไม่ดีเลยแถวล่างรู้สึก รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้รับความรักรู้สึกว่า ตัวเองแบบว่า ใช้ความพยายามใช้ความพยายามมากๆที่จะทำให้มันไปต่อให้ได้นะคะเจ็ดเหรียญที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าเหนื่อยนะตอนนี้แถวล่างเขาก็กำลังแถวล่างก็กำลัง พิจารณาอยู่เช่นเดียวกัน สองไม้เท้าเขาก็กำลังอยู่ในช่วงรู้ว่าตัวเองกำลังจะต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ อันนี้ก็เหนื่อยสิบไม้เท้าเขาก็เหนื่อยเหนื่อยมานานแล้วแล้วก็เขากำลังคิดว่าตอนนี้อาจจะวางไม้เท้าลงแล้วนะคะตอนนี้หยุดพัก แต่ถามว่าหยุดพักและอารมณ์ความรู้สึกเป็นยังไง อารมณ์ความรู้สึกไม่ดีเลย มีความผิดหวัง มีความเสียใจ มีความรู้สึกตัวเองถูกทอดทิ้ง มีความรู้สึกตัวว่าตัวเองไม่ได้รับความรักนะคะ ส่วนแฮงแมนนี่มองว่าคือคือเขามองว่าความสัมพันธ์มันอยู่ในช่วงหยุดชะงัก ไม่ไปไหนมาไหนเลย มันเหมือนกับว่าถามว่ามีความหวังไหมก็อาจจะกำลังประเมินอยู่นะคะ คิดว่าอาจจะหวังว่าจะไปต่อได้ ประมาณนี้หรือเปล่า แต่มันเหมือนกับว่าโดยรวมแล้วคุณสองคนความสัมพันธ์ตอนเนี้ย หยุดชะงักนะคะ ต่างฝ่ายต่างไม่มีความสุข ต่างฝ่ายต่างกำลังคิดกำลังประเมินนะคะคุณ คุณเองนะคะ แถวบนคุณก็กำลังประเมินความรู้สึกของตัวเอง ทบทวนความรู้สึกตัวเองว่าจะเอายังไงกันแน่ ยังรักอยู่ไหม ยังรักกันอยู่ไหมนะคะ แถวล่างก็กำลังประเมินว่าจะไปต่อดีไหม แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแถวบนจะอ่อนไหวมากกว่า นะคะ ส่วนแถวล่างมันเหมือนกับว่ามันจะไปต่อได้ไหมหรืออะไรยังไงประมาณนี้จะมีความอึดอัดคับข้องใจแล้วก็แต่ก็พยายามจะคิดอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูความสัมพันธ์ สิบเหรียญ เจ็ดดาบ นะคะสี่ดาบแล้วก็เก้าไม้เท้า ราชินีราชินีถ้วย คือตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณเอ่ออยู่ในภาวะที่หยุดนิ่งจริงๆด้วยนะคะสี่ดาบเก้าไม้เท้าเนี่ยมันหยุดนิ่งจริงๆหยุดนิ่งโดยที่ว่าเอ่อ มันเหมือนต่างฝ่ายต่างรอว่า มันจะเป็นไปในทางไหนนะคะเอ่อคนที่อดทนรอก็อดทนรอแล้วก็เอ่อ กำลังประเมินดูอยู่ว่าจะไปดีไหมไม่ดีหรือจะหรือจะหยุดดี มีอาการแบบเหมือนกับว่ายังสองจิตสองใจคือเจ็ดดาบมองว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะไปต่อหรือจะหยุดดี มีบางสิ่งบางอย่างในใจแหละมองว่าจะว่าไปบางทีเจ็ดดาบมันก็เหมือนกับใครบางคนไม่รู้ปิดบังอะไรไว้อยู่หรือเปล่านะคะอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงปิดบังสิ่งที่เหมือนที่บอกว่าเมื่อกี้แถวบนอะแถวบนไม่แน่ใจว่าคุณคุณกำลังมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ความรักมันน้อยลงไปเรื่อยๆหรือเปล่านะคะคุณมันไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองแต่ว่าคุณก็ไม่ได้บอกออกไปอาจจะที่ไม่บอกออกไปอาจจะเพราะว่าก็ด้วยความที่ว่ากลัวอีกฝ่ายหนึ่งจะคิดมาก นะคะ กลัวว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวไปไกลกว่านี้อีกเพราะยังไงมองว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่าคุณได้พูดได้คุยกันบ้างหรือเปล่านะคะแต่แต่มองว่า กำลังอยู่ในช่วงกำลังรอว่าสถานการณ์มันจะเป็นไปในทางไหนนะคะราชินีถ้วยขึ้นมาบอกว่า มันก็ เป็นเรื่องที่มันเหมือนกับตัวคุณทั้งสองคนนะคะ มองว่าคุณทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างอยู่ในช่วงที่กำลังคิดกำลัง ตัดสินใจ มันไม่มีความสุขนะคะ ไม่มีความสุข มันเป็น มันเหมือนกับเป็นช่วงที่อารมณ์อ่อนไหว อารมณ์ไม่นิ่ง แล้วก็คิดมาก คิดว่าต่างฝ่ายต่างคิดมาก แต่ทีเนี้ยมันมีสิบเหรียญขึ้นมา ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ จะว่าไปแล้วการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมันยาก เพราะคุณสองคน อาจจะความรู้สึกที่มีให้กันมันเหมือนกับว่า ไม่ได้คบกันเล่นๆนะคะ ตั้งแต่ที่คุณเริ่มคบกันต่างฝ่ายต่างก็คบกันแบบจริงจังนะคะ จากหน้าไพ่ก็คิดว่าต่างฝ่ายต่างจริงจังนั่นแหละ แต่ทีนี้ด้วยความที่บางทีความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะ เอ่อ เรียบเรียบ เรียบเรียบจนเกินไปนะคะ เรียบเรียบจนเกินไป มันก็เลยทำให้มันเหมือนกับว่าอาจจะถึงทางตันหรือถึงจุดที่จะต้องตัดสินใจหรือจุดที่จะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะ แต่มันเหมือนกับว่าก็ยังไม่มีแนวคิดหรือมีความคิดที่ว่าจะต้องเลิกรากัน อาจจะเพราะด้วย อารมณ์ความรู้สึกที่มันค่อนข้างมั่นคงในระดับหนึ่งแหละนะคะ เดี๋ยวขอดูปัญหาหน่อยนะคะ พอจะ พอจะ รู้ได้หรือเปล่า <laughs> ปัญหาที่แท้จริง กงล้อแห่งโชคชะตา อาจจะมีชาวราศีเมษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ กรกฎพิจิกมีนเมถุนตุลกุม เอ่อ มองว่าปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจจะมีชาวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ปัญหาในความสัมพันธ์ปัญหาหลักนะคะ อันนี้ตามหน้าไพ่นะคะ ตามหน้าไพ่ปัญหาหลักคือ เอ่อ คุณสองคนมีมีความ ขัดแย้งกันค่อนข้างเยอะนะคะ ขัดแย้งกัน ขัดแย้งในเรื่องความคิด คำว่าเยอะในเรื่องความคิด แต่จะไม่ใช่ขัดแย้งรุนแรงนะคะ คือห้า ห้าไม้เท้าเนี่ยมันเหมือนมันเป็นเรื่องจุกจิกอะค่ะ เรื่องจุกจิกที่คนเราคิดไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามควบคุมอีกฝ่าย พยายามควบคุมอย่างยิ่งยวด เอ่อ จู้จี้จุกจิก แล้วก็ขี้หึงขี้หวง ในขณะที่ตัวเองไม่ค่อยมีเวลาให้ ในขณะที่ตัวเองไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่ก็ยัง ยังตามอะค่ะ ตามที่จะแบบว่าคอยสั่งคอยควบคุมต้องการเป็นคนบงการ ซึ่งอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดใจนะคะ แล้วปัญหานี้ขอบอกว่ามันเกิดซ้ำๆอะค่ะ เอ่อ มัน มันเกิดขึ้นมาโดยตลอด เกิดซ้ำไปซ้ำมาโดยที่ว่ามันเหมือนกับว่า มันไม่จบไม่สิ้นนะคะ แล้วก็สี่เหรียญเนี่ยต้องบอกว่า มันความสัมพันธ์มันค่อนข้างจืดชืดนิ่งๆ แล้วก็ไม่มี ไม่มีความหวือหวาอาจจะด้วยอย่างนิสัยใจคอนะคะ อย่างนิสัยใจคอ คือความเป็นคนจริงจังนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณนะคะ ชาวราศีกันย์หรืออีกฝ่ายหนึ่ง ไพ่ทั้งสองใบความเอ่อความบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเครียดมาก เครียดจริงจัง เคร่งเครียดแล้วก็ไม่ไม่มีอารมณ์หวานหวานไม่มีความโรแมนติก การแสดงออกจะมาพูดจ้าพูดจ๋าเนี่ยไม่มีนะคะ เป็นอะไรที่ ที่จริงจังแล้วก็ แล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเวลามาเจาะแจ๊ะไม่ค่อยไม่รู้หรอกคือคือคือมันเครียดอะค่ะ <laughs> มันเป็นความสัมพันธ์ที่เคร่งเครียดแล้วก็เคร่งขรึมแล้วก็ ไม่รู้ดิแล้วมันก็นิ่งๆแล้วก็มันมันมันไม่โรแมนติกมันไม่มีอะไรที่ มองว่ามันจืดชืดด้วยด้วยซ้ำนะคะมองว่ามันจืดชืดด้วยนะคะแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าคุณสองคนแบบว่าเอ่อเที่ยวห่างเที่ยวกลับมาคบกันอยู่หรือเปล่ามันมีไพ่กงล้อขึ้นมาด้วยบางทีเหตุการณ์หรือปัญหาบางทีสมมติว่าช่วงนี้เกิดปัญหานี้ขึ้นไปแล้วคุณก็เคลียร์กันเคลียร์กันจบไปเสร็จอ่าเดี๋ยวมีปัญหามาอีกแล้วเรื่องเดิมนี่แหละแล้วก็วนกลับไปกลับมานะคะมันเหมือนกับว่ามันมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่ามันอาจจะมีความเบื่อหน่ายได้เดี๋ยวดูไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวโน้ม ดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะ The Moon ราชาไม้เท้า คุณสองคนอาจจะมีอายุที่ต่างกันมากก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าไอ้คนนึงชอบสั่งเนาะอีกคนนึงก็เหมือนกับว่าจะเป็นคนที่อ่อนไหวหน่อยมีไพ่ราชินีถ้วยขึ้นมาด้วยมีไพ่เด็กถือถ้วยอ่อนไหวขี้ใจน้อยบางทีคำพูดคำจาที่ ที่แข็งแข็งที่โผงผางที่รุนแรงเกินความจำเป็นโดยที่ว่าบางทีด้วยความบางคนก็เคยชินนะคะบางคนก็เคยชินไพ่ The Emperor ไพ่ราชินีดาบเคยชินเวลาทำงานใช้คำพูดแบบนี้พอเวลาพูดกับแฟนก็เป็นคำพูดใช้คำพูดแบบเดียวกันซึ่ง ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะคะ แต่บางทีถ้าสมมติว่ามีการพูดคุยมีการปรับกันก็ ก็น่าจะได้นะคะ หกดาบ The Tower เอ่อ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะบางทีต้องต้องใช้คำว่า เป็นความเป็นความเครียดเป็นความกังวลเป็นความกดดันนะคะความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าเอ่อคนเครียดก็เครียดแต่มองว่าคุณเครียดทั้งสองฝ่ายเนาะ จากดูจากหน้าไพ่ชุดแรกนะคะคุณมันความสัมพันธ์มันอยู่บนความไม่แน่นอนพอเป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ไพ่เดอะมูนมองว่าเอ่อมันเหมือนกับว่ามันความสัมพันธ์โดนกัดกร่อนไปแล้ว อารมณ์ไม่นิ่งนะคะ แต่ละแต่ละคนมันเหมือนกับว่ามีความกังวลอยู่ในนั้น แล้วไพ่ราชาไม้เท้ากับไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ย จะว่าไปแล้วมันเหมือนกับว่าจะพูดคุยกันลำบากซะด้วยซ้ำนะคะ สมมุติว่าใครบางคนที่รู้สึกว่าอยากจะขี้เอ่อไม่ใช่อยากจะ คือขี้ใจน้อยเนาะ มีความกังวลแล้วก็ต้องการความรักความเอาใจใส่ประมาณเนี้ย ราชาไม้เท้าเป็นคนที่เขามีจุดมุ่งหมายที่แน่นอนนะคะ เขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าสมมุติว่าเอ่อคือคือเขาจะโฟกัสในเรื่องการงานค่อนข้างเยอะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เขาจะมองเหมือนกับว่าแฟนแฟนก็ต้องเป็นคนคอย support ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าสมมุติว่าคุณจะไปบอกไปบอกเขาไปขอให้เขาให้ความสนใจคุณให้มากหน่อยแบ่งเวลามาให้หน่อยสิหรือเอ่อจะบอกว่าเอ่อเขาจะมาพูดกับคุณอย่างนี้ไม่ได้นะทำอย่างนี้ไม่ได้นะนี่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขา เขาเป็นราชาไม้เท้านะคะ เขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง เขามีความเชื่อว่า หรือแม้กระทั่งบางทีเขาอาจจะเป็นเขาอาจจะเป็น The Emperor หรือจะเป็นราชินีดาบ เป็นคนที่อาจจะคอยสั่งการในความสัมพันธ์ คุณจะไปบอกเขา เขาไม่ฟังหรอกนะคะ เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำคือความถูกต้อง แล้วที่เขาทำเขาก็จะบอกว่าเขาทำเพื่อคุณ เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเขาเองประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาจะไม่มาสนใจดราม่าต่างๆนานาหรอกนะคะ เพราะฉะนั้น อาจจะ แก้ไขปัญหาลำบากหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าชาวราศีกันย์คุณเป็นฝ่ายไหน คุณเป็นฝ่ายที่ควบคุมความสัมพันธ์ หรือคุณเป็นฝ่ายที่ คอยน้อยอกน้อยใจ คอยต้องการถามหาความรักประมาณนี้นะคะ ทีนี้มีหกดาบกับ The Tower อาจจะต้อง ต้องเตือนชาวราศีกันย์นิดนึงเนาะ ว่าบางที สิ่งที่ต่างฝ่ายต่างกำลังคิดต่างฝ่ายต่างกำลังกังวลด้วยหน้าไพ่ที่เปิดครั้งแรกนะคะด้วยตัวของคุณและตัวของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่บอกว่าต่างฝ่ายต่างกำลังคิดมากต่างฝ่ายต่างไม่มีความสุขตอนนี้มีแนวโน้มนะคะมีแนวโน้มว่าถ้าสมมติว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรก็ตามแต่มีแนวโน้มว่าบางทีใครบางคนอาจจะทนไม่ไหวนะคะ หกดาบมองได้สองแง่มุมบางทีใครบางคนทนไม่ไหวถ้าปัญหามากหน่อยทุกข์ใจมากหน่อยสำหรับบางคู่ไม่เหมือนกันนะคะทุกข์ใจมากหน่อยก็อาจจะตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ไป แต่ถ้าคู่ไหนที่ความอดทนเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้ความสัมพันธ์ของคนต้องอยู่ที่ว่าชาวราศีกันย์ว่าคุณคบกับใครคุณคบกับชาวราศีไหนธาตุอะไรประมาณนี้นะคะมันอยู่ที่ ลักษณะของคนด้วยถ้าสมมุติว่า ยังพอทนปัญหาได้นะคะหกดาบก็มีแนวโน้มว่าจะปล่อยจะปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปแบบนี้เรื่อยๆรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายนะคะ แต่ The Tower ขึ้นมาบ่งบอกว่าจะว่าไปแล้วอารมณ์ความรู้สึกของคุณทั้งสองคนนะตอนนี้สุ่มเสี่ยงมากนะคะพยายามอย่าอย่าสร้างเรื่องดราม่าไม่ว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่สัปดาห์นี้นะคะระมัดระวังคำพูดคำจาแล้วก็ควบคุมความรู้สึกเอาไว้ถ้าสมมุติว่าชาวราศีกันย์ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณยังต้องการอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อคุณยังไม่อยากเลิก ก็เงียบๆไว้นะคะ อย่าชวนทะเลาะแล้วก็ไม่อย่าไปเรียกร้องนู่นนี่นั่นจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะพยายามอยู่นิ่งๆเงียบๆอยู่ในส่วนของตัวเองแล้วก็ คือต้องบอกว่าไพ่ใบนี้ต่างฝ่ายต่างเครียดนะคะ The Tower ขึ้นมา ทั้งตัวเราตัวเราก็พร้อมที่จะสละเรือทิ้งได้ทุกเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้ามีความรู้สึกเหมือนกับว่ายังอยากไปต่อ เงียบๆนะคะอย่าอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับอีกฝ่ายหนึ่งให้มากนักนะคะอยู่สงบสงบให้ความสัมพันธ์มันสงบมันราบเรียบมากที่สุดต่อให้คือต่างฝ่ายให้ต่างต่างฝ่ายต่างจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองโดยที่เราอย่าไปยุ่งกับอีกฝ่ายหนึ่งให้มาก เดี๋ยวมาดูคำแนะนำหน่อยนะคะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญเหรียญเหมือนกัน นะคะ กับชุดแรกที่เปิดขึ้นมาเอ่อคือเจ็ดเหรียญบ่งบอกว่าต้องเอ่อช่วงนี้ต้อง ต้องรอนะคะรออย่างเดียวเลยราชาดาบหลีกเลี่ยงการเอ่อเขาเรียกอะไรนะคือจริงอยู่ว่าคุณต้องการความชัดเจนนะคะคุณต้องการความชัดเจนคุณอาจจะอยากจะจัดการให้ความสัมพันธ์มันจัดมันชัดเจนไปเร็วๆนะคะให้มันทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้คำตอบ แต่ว่าเอ่อมองว่าอยากให้รอมากกว่านะคะอันนี้อย่าพึ่งคุณสามารถที่จะจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้นะคะพยายามใช้เหตุผลมาประกอบว่าคุณอยากจะให้มันเป็นไปในในทิศทางไหนนะคะเพียงแต่ว่า ระมัดระวังนิดนึงมีไพ่เดทขึ้นมาด้วย บรรยากาศอึดอัดมากแนะนำว่าอยู่นิ่งๆเลยนะคะแนะนำอยู่นิ่งๆอย่าพึ่ง โวยวายหรือ สมมุติว่าคุณอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนแล้วแล้วอยากให้มันจบอยากให้ปัญหามันจบนะคะ ต้องใช้เหตุผลนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดต่ออีกก่อน แฮงแมนอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนะคือจริงอยู่ว่าเราอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบอยากให้มันชัดเจนแต่ณตอนนี้มันยังไม่จบหรอกนะคะแฮงแมนขึ้นมาปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะยังคาราคาซังอยู่ถ้าคุณจะจบได้คุณก็ต้องเลิกกันไปนั่นแหละมันถึงจะจบปัญหานะคะ ช่วงนี้ไม่เหมาะสำหรับการพูดคุยสังเกตดูด้วยหน้าไพ่ไม่มีหน้าไพ่ของการพูดคุยไม่มีหน้าไพ่ของการเคลียร์ณตอนนี้คุณสองคนอาจจะไม่ได้พูดกันด้วยซ้ำนะคะมันเหมือนต่างฝ่ายต่างกำลังคิดอยู่เงียบๆต่างฝ่ายต่างอยู่ ในพื้นที่ของตัวเองต่างฝ่ายต่างตัดสินใจโดยที่ว่ามองว่าความสัมพันธ์มันจะคาราคาซังแบบนี้ไปนั่นแหละนะคะ ก็เครียดกันทั้งสองฝ่ายก็ต้องบอกว่าดูแลหัวใจตัวเองนะคะดูแลหัวใจตัวเองแล้วก็ ยังไม่ต้องรีบไปพูดไปคุยอะไรให้เวลามันผ่านไปแบบนี้แหละให้มันอยู่ในช่วงที่มัน นิ่งๆไปอย่างนี้แหละ ถ้าสมมุติว่า อยากจะบอกว่าถ้าเราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมาก แล้วก็ไม่ต้องไปไปซักไปถามไม่ต้องไปวุ่นวายนะคะคือถ้าคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันอยากอยากบอกอย่างนี้จริงๆนะคะบางทีเราไม่ต้องดิ้นรนมากพยายาม ประเมินความสัมพันธ์ไว้นะคะพยายามประเมินความสัมพันธ์ว่า มันจะไปต่อได้ไหมถ้าไปต่อปัญหาจะสมมุติว่าต่อจากนี้ไปได้พูดได้คุยได้เคลียร์กันนะคะต่อจากนี้ไปได้พูดได้คุยได้เคลียร์กันแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ไหมเราจะสามารถปรับตัวของเราได้ไหมเขาปรับตัวได้ไหมอะไรต้องประเมินนะคะถ้าสมมติว่ามันไม่ได้จริงๆถ้ามันต้องจบเราก็ต้องพยายามปรับใจ เตรียมพร้อมสำหรับรับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะระหว่างนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะคะสถานการณ์มันจะยังคาราคาซังอยู่สำหรับบางท่านถ้าสมมุติว่าบางท่านบอกว่า เพิ่งจบกันไปเนี่ย เพิ่งจบกันไปเร็วๆนี้เองอะไรประมาณนี้ก็ต้องให้กำลังใจเหมือนเช่นเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าคุณบอกว่าคุณจบกันไปจริงอยู่แต่ว่า The Hangman ขึ้นมาสองดาบขึ้นมามองว่า มันอาจจะยังจบไม่จริงอย่างน้อยๆในอารมณ์ความรู้สึกของคุณก็ยังไม่จบเพราะฉะนั้นก็ต้องได้ใช้เวลานะคะ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะความเครียดความการคิดมากอะไรต่างๆนานาถ้าเราค่อยๆปล่อยมันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องไปหมกมุ่นกับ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 เรื่องพวกนี้มากนะคะ พยายามทำใจให้สบายๆคิดซะว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันบางทีถ้าคนนี้ไม่ใช่คู่เราคู่เราอาจจะรอเราอยู่ข้างหน้าเรายังไม่เจอแต่สักวันหนึ่งต้องเจอนะคะ อายุเท่าไหร่ก็เจอได้อะคู่แท้คู่แท้อาจจะไปเจอตอนห้าสิบหกสิบก็ได้นะคะเอาละเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ทุกคนนะคะขอให้ผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ด้วยดีสัปดาห์หน้ามาเช็คดวงความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะรอคอยกันด้วยวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ